สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะและในวันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณอะไรนี่ Dactylogram นะฮะอ่ะเล่นเป็นโปรตอสสี แดงนะฮะอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะขออภัยนะลืมชื่อสีอู้ แย่มากเลยนะอ่ะ สู้กับคุณ Archangels นะฮะต้องออกเสียงให้ถูกนะฮะ Archangels นะฮะ อ่ะเล่นเป็น Terran สีน้ำเงินอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Frostline LE นะฮะหลังจากที่ดูแมตช์โปรตอสปะทะเซิร์กกันมาหลายแมตช์นะฮะเราก็มาดูโปรตอสปะทะ Terran กันนะในกระทุยในคลิปนี้นะฮะ อ่ะ Frostline LE ก็จะเป็น map ประมาณนี้นะนี่เลื่อนให้ดูเลยนะโอเค ทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วนะก็คือไม่มีหอเซลนาก้านะแต่ว่ามีเศษหินปิดทางนะครับผม <laughs> ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะอ้อลืมบอกไปนะผู้เล่นทั้งสองท่านนี้อยู่ในลีก Diamond ด้วยกันทั้งคู่นะ เกมนี้ก็น่าจะดูเดือดเลือดพล่านกันนิดนึงนะคิดว่านะ เอาจริงๆผู้เล่นที่เรียกได้ว่าระดับฝีมือดี โดยมาตรฐานนะจะอยู่มักจะกระจุกกันอยู่แถวแถว Diamond League นะฮะ ประมาณนี้ Diamond Platinum อะไรเงี้ย เพราะถ้าสูงกว่านั้นก็จะเป็น Master แล้วก็ Grandmaster แล้วนะ ซึ่งมันก็อาจจะสูงไปนะ และตรงนี้ฝั่งสีแดงอู้เปิด gateway ตรงนี้เลยนะ ไม่ปิดทางขึ้นนะ ไม่ปิด ramp ไม่ปิด choke point ตรงนี้ แต่มาลง base 2ต่อเลยนะ น่าจะปิด น่าจะมาวาง pylon แล้วปิด choke point ตรงนี้นะ ภาษาไทยคือช่องแคบคอขวดนะฮะ choke point นะฮะ ที่มันเขียนไว้อย่างนี้นะ choke point นะฮะเอ้าตัว I ไม่ติด เออ ภาษาไทยก็แบบนี้เลยฮะ ช่องแคบคอขวดนะฮะเพราะมันเป็นช่องแคบที่ลักษณะเหมือนคอขวดจริงๆนะนี่ อันนี้บอกไว้เผื่อใครไม่รู้นะ StarCraft 2 สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะผม แล้วเขาจัดฟอนต์อย่างดีเลยนะ <laughs> อ่ะ มาดูนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ โอเค gateway มาแล้วลง Cyber Core ฝั่งสีแดงลงรอ Cyber Core ให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยเปิดนะครับผมเปิดเป็นอะไรเอ่ย Adept เอา cancel เป็น Stalker แล้วนะ น่าจะกดผิดนะฮะจังหวะเมื่อกี้ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ลงมา เปิด base 2นะฮะแล้วก็วางบังเกอร์นะ หรือที่ภาษาไทยจะชอบออกเสียงว่าบังเกอร์กันนั่นแหละอย่างเดียวกันนะแล้วแต่คนจะถนัดนะฮะFactory ต่อเป็น Tech Lab นะฮะ ส่วน Barracks ไม่ได้ต่อ Add on แต่ออกเป็น Marine นะฮะ ไม่ได้เล่นReaper นะ ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ฝั่งสีแดงตอนนี้มี Stalker มาแล้วอยู่หนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ลงอู้ Stargate ต่อเลยเหรอครับฝั่งสีแดง Stargate อย่างนี้เนี่ยผมว่าเป็น Oracle แน่ ๆ เลยอะ ถ้าไม่ Oracle ก็จะเป็น Phoenix นะฮะ แต่ว่า Phoenix นี้มันจะเป็น unit Scout แล้วก็ Harass นะฮะ หลักๆคือ Scout นะ แต่ถ้าหากว่าสร้างมาเป็นฝูงนี่ส่งไป Harass แนวแร่แน่นอนนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ Marine เข้าไปแล้ว 3 คนนะจังหวะนี้แล้วตรงนี้ Command Center กำลังเสร็จนะ base 2ของฝั่งสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินลง base 2ช้ากว่าฝั่งสีแดงนะนี่ไงฝั่งสีแดงมาแล้วนะฮะ base 2ฐานที่2ผมชอบคนทำ map แบบนี้มากเลยอะคือเขาแบบเขาใส่ใจมากเลยรายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆแบบมีพื้นหิมะอยู่ บริเวณนี้นะอันนี้นี่คือต้อง manual เอานะ ทำยากแต่พอทำออกมาแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะ โอ้ลง shield battery ด้วยนะฝั่งสีแดงนี่ไง Stargate เปิดเป็น Oracle จริงๆด้วยนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Warp Gate เพิ่งจะกดมานะฮะอ๋อแสดงว่าฝั่งสีแดงคือตั้งใจที่จะขึ้น Stargate ก่อนนะก็เลยเอาเงินไปลงกับ Stargate ก่อนนะครับ Stargate Oracle แล้วก็ค่อยกด Cyber Core ไม่ใช่กดWarp Gate มานะแล้วตอนนี้ Oracle อยู่นี่นี่เองนะฮะมาแล้วนะครับ ค่อยๆไหลมาอย่างชิวๆนะ มาอย่างนี้มาทางซ้ายโอเคไหลมาที่ แนวแร่แน่นอนนะฮะแล้วตรงนี้อะไรเอ่ย Supply Depot แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินขึ้น Engineering Bay นะฮะเพื่อที่จะขึ้นป้อมสอยนะนี่ไง <coughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะฝั่งสีแดงเขาเห็นเหรอสีแดงเขาไม่เห็นนี่ แต่ที่แน่นะฮะก็ถือว่าดีนะสร้างป้อมสอยไป ป้องกันแนวแร่นะ เดาทางได้นะ ทีนี้ Oracle เข้ามานะครับได้ตัวเก็บแร่ไปไหมยังนะแล้วป้อมหันมาเกือบจะยิงนะแต่ยังไม่ได้ยิงแต่เข้ามาตรงนี้โดนยิงแน่นอนโอเคโดนไป4ลูก Plasma Shield ยังไม่หมดนะฮะยังอยู่นะ โล่ยังเหลืออยู่นะ ยังไม่เข้าเลือดนะจังหวะนี้ โอ้โห เสียงรถวิ่งผ่านหน้าบ้านเสียงดังมากเลยนะไม่รู้ไปกระแทกกับพื้นถนนหรือเปล่านะเมื่อกี้ อ่ะถ้าเข้าไมค์ก็ขออภัยนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับ Phoenix มาแล้วนะครับฝั่งสีแดงStargate อีกหลังหนึ่งนะครับ น่าสนใจนะฮะ2 Warp Gate 2 Stargate นะฮะเน้นไปที่ tech Stargate หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าถ้าหากว่าเล่น2 Warp Gate เนี่ยมันจะกันบ้านยากนะฮะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินสีน้ำเงินมี Siege Tank แล้วเรียบร้อยนะคันที่3กำลังมานะเนี่ย Siege Tank 2คันกับ Marine อีก3คนSiege Tank โอเคมาแล้วมีโอ้โห Liberator มาอีกนะ กำลังกดมาอีกลำหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ว่าครับ Command Center ฝั่งสีน้ำเงินจะเปิด base 3นะมา landing จุดนี้แน่นอนนะครับ ตรงนี้เป็นแร่สีฟ้าแต่ว่าอันนี้เป็นแร่สีเหลืองซึ่งมันเป็นฉากเฉยๆนะไม่เกี่ยวกับเกมนะฮะ เป็นแค่ฉากประดับนะพูดถึงแล้วเขามีแร่เหลืองที่มันเก็บได้ปะแบบนี้ ไม่มีนะมีแต่แร่ฟ้าโอเคชัดเจน ฝั่งสีแดงนะครับคุณอะไรดิกเทโลแกรมนะฮะชื่ออ่านยากจัง เปิด base 3ต่อนะครับOracle บินเข้ามา scout ดูนะฮะวางกับดัก Stasis บินผ่านแก่งแล้ว Stasis Ward นะฮะ ระยะทำการอยู่ที่ประมาณนี้นะครับนี่ Liberator บินเข้ามาจะอีเห็นอะไร เอ๊ะทำไมมันเป็นคลื่นอะไร น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามีกับดักนะครับกลางเลยนะครับ ยิงตัวเก็บแร่ได้ไป 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวไหมยังนะครับ โอเค 3 ตัวนะ ตัวที่ 4 โดนแน่นอนครับนี่เข้าระยะยิงพอดีนะ แล้วฝั่งสีแดงคุณไม่รู้ตัวเลยครับ ตัวที่ 5 6 7 โอเคโอ้โหหายไปหลายตัวเลยอะฝั่งสีแดง ถ้าไม่ดึงคนงานหนีก็ต้องดึงทหารเข้ามายิงนะแล้ว Liberator มันยิงได้เฉพาะบริเวณโซนที่มันกำหนดไว้นะฮะนี่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น Stalker เข้าด้านหลังนี้ก็โดนแน่นอนครับแต่ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดงไม่ส่ง Stalker เข้าไปนะครับ ส่งเป็น Phoenix นะฮะมากระหน่ำยิงเข้าไป Liberator ก็ไม่พับเก็บด้วยนะ โอ้โห ก่อนพังได้ probe ไปอีกตัวหนึ่งนะฮะเนี่ย ว้าวอ่ะฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ลง base 3ต่อเป็น base 4เลยนะฮะ base 3เสร็จแล้วต่อเป็น base 4เออ นั่นแหละนะฮะอ่ะฝั่งสีแดง Research อัปเกรดบวก1นะฮะ อัปเกรด damage บวก1ให้กับกองทัพอากาศนะฮะ ส่วนกองทัพบกนี้ก็ยังไม่มีอัปเกรดนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ Factory กำลังขึ้นทอนะ ว้าว มาเพิ่มอีก 2 หลังนะ ต่อ Tech Lab นะครับผม โอเค หลังนี้สร้างเป็น Siege Tank นะ โอเค มี Armory ตรงนี้ Starport ชัดเจนแล้วตรงนี้ไว้ครับ Stalker ไหลเข้ามาแล้วฝั่งสีน้ำเงิน มีอะไรมากันบ้านไหมครับ มีเอ้า SCV โดนกับดัก Stasis ไปนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ยกฐานใหญ่หนีตายขึ้นมาด้านบนนะ ตรงนี้มี Phoenix บินเข้ามายก Siege Tank เลยนะครับ โอ้ เป็นภาพปกที่สวยงามมากเลยนะเนี่ย ตรงนี้ยกอย่างเพลิดเพลินเลยนะฮะโอ้โห Siege Tank สรุป Siege Tank แตกหมดเลยนะทอออกมาแล้วนะครับ พอฟัดพอเหวี่ยงนะ ทอเป็นตัวที่เอาไว้ชนก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นตัวที่เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว Phoenix ตัวอากาศยานก็ได้นะจริงมันคืออาวุธหนักนะฮะแต่ในปัจจุบันเป็นทำหน้าที่เป็นหน่วยต่อต้านอากาศยานไปแล้วนะฮะยิง unit ยิงเป้าหมายภาคพื้นดินก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ยิงแรงแหละ แต่ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยิงได้เป้าหมายเดียวมันไม่ค่อยคุ้มนะฮะอ่ะฝั่งสีแดงก่อนไปนะครับ วาง Stasis ไว้นะ ซึ่งมันจะโดนใครไหมครับเนี่ย คุณมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย ไม่ทราบนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้เล่น mech เต็มตัวนะ อย่างที่เห็นนะครับ โอเค ทอมา Siege Tank มา แล้วยังไงครับ ฝั่งสีแดงมี Zealot เข้ามาเพิ่มเติม และตรงนี้ Carrier โอ้โห มาอย่างไวเลยนะ แล้วตรงนี้ไงเนี่ย Robo โทและ Council โอเค ตอนนี้ฝั่งสีแดงเปิด tech ครบทั้ง 3 สายแล้วนะฮะสาย Gateway ก็ Warp Gate นั่นแหละ แล้วก็ Stargate แล้วก็ Robo นะฮะ น่าสนใจนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ โอ้ แล้วฝั่งสีแดงมาใช้ skill Revelation ฮะ เปิดหมอกนะฮะ เปิด vision เป้าหมายที่โดนไปนะ นี่ Carrier มียานลูกเต็ม 8 ลำเรียบร้อยนะ ส่งเข้าไปโจมตีได้ไหมแล้วฝั่งสีน้ำเงินเขาจะเคาน์เตอร์ยังไงต้องใช้ทอใช้ skill ไอ้ปืนใหญ่บนหลังมันนะผมจำชื่อ skill มันไม่ได้ แต่ damage มันจะแรงขึ้น นะแต่ข้อเสียคือมันยิงได้แค่เป้าหมายเดียวนะ มันทำ damage แบบกระจายไม่ได้นะครับถ้าอยากกระจายก็ต้องยิงจรวดปกตินะ แล้วตอนนี้ยังไงครับอัปเกรดบวก1 damage กับเกราะของ Mech กำลังมานะฝั่งสีน้ำเงินนะครับแล้วตรงนี้ base 3โอเคตรงนี้กลายเป็น base 3ไปแล้วนะ จับอัปเกรดเป็น Planetary Fortress เรียบร้อยนะบ่อแก๊สมาเพิ่มเติมนะ การเล่น mech นี้ต้องใช้แก๊สเยอะนะครับแล้วฝั่งสีแดงทำไมเขาไม่บุกสักทีอ๋อรอ Carrier มานะเนี่ย ส่วน Robo นะฮะสร้างเป็น Immortal นะ ตรงนี้ยังไงครับ Phoenix เข้ามาเจอทอ ต้องถอยออกมานะ สู้ไม่ได้นะครับ Phoenix ยิง unit ภาคพื้นไม่ได้นะ ยิงเป้าหมายภาคพื้นดินไม่ได้นะครับยิงได้แค่ภาคอากาศนะ ตรงนี้ยังไงครับ Carrier มาเติมอีกลำหนึ่งนะ นี่ skin เริ่มต้นเลยนะเนี่ย <laughs> เคลื่อนทัพแล้วนะครับ Stalker ยังไงครับขึ้นมาบนนี้ มารวมตัวกันณจุดนี้แล้วฝั่งสีน้ำเงินก็ยังไม่กล้าที่จะออกจากบ้านนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับทอนี่5ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะใช่ไหมเขามีอยู่5ตัว5ตัวโอเค กำลังมาเพิ่มอีก2นะจังหวะนี้แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงก็บุกโจมตีแล้วนะครับโอ้โหเอา Phoenix มายกอะไรนะ siege tank เลยนะฮะส่วนตัวทอนี่ก็สลับไปใช้ปืนใหญ่นะครับ snipe เข้าไปที่ตัว Carrier นะแต่ว่า มันก็เจอ Zealot กับ Stalker โจมตีอยู่นะฮะเรียบร้อยครับผมฝั่งสีน้ำเงินกดยอมแพ้อย่างรวดเร็วเลยนะคุณ Archangels นะฮะ อาวุธหนักทั้งนั้นเลยนะฝั่งสีแดงนะฮะ Carrier Immortal นะ support ด้วย Zealot กับ Stalker นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับแล้วประเด็นคือเขาเอา Phoenix มายก siege tank ด้วยนะนี่คือ สาเหตุหนึ่งที่ฝั่งสีแดงชนะได้นะเพราะฝั่งสีน้ำเงินไม่เหลืออะไรไปโจมตีนอกจากทอนะทอไม่สามารถ ดูจากจำนวนของทอไม่สามารถป้องกันกองทัพใหญ่ขนาดนี้ของฝั่งสีแดงได้แน่นอนนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเดคทิโลแกรมฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ